สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัควดีพิพัฒน์ วันนี้ดิฉันได้อยู่โรงเรียนนารีนุกูล ได้นำคุณครูท่านหนึ่ง เพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ในหัวข้อเรื่อง บุคคลแห่งการเรียนรู้และผู้นำทางวิชาการ พวกเราไปพบคุณครูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ในหัวข้อเรื่อง การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และการเป็นผู้นำทางวิชาการค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูศรีการดาววงสามารถ โรงเรียนนารีนุกูล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
มาในหัวข้อแรกนะคะ การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในอุดมคติของครูเป็นอย่างไรคะ
การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในอุดมคติของครูนะคะ คือคนที่ต้องมีความอยากเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และก็ไม่ได้มีกรอบจำกัดว่าต้องเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องไหนที่เราสนใจเราเรียนรู้ได้ตลอด เราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ การเรียนรู้มีหลายรูปแบบนะคะ การเรียนรู้ในตำรานอกตำรา การเรียนรู้จากประสบการณ์ การเรียนรู้จากบุคคลอื่น ผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือแม้แต่การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ครูคิดว่าการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้นั้นต้องนำสิ่งที่เราได้รับการเรียนรู้นะคะ จากสิ่งรอบข้างมาปรับใช้ทั้งในการทำงาน การใช้ชีวิต และการสื่อออกไปถึงนักเรียน การสอนนักเรียนของคุณครูไม่ใช่การสอนแค่ในตำรานะคะ แต่เป็นการสอนถึงทักษะการใช้ชีวิต ทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างไร จึงจะมีความสุขด้วยค่ะ
มาในข้อที่สองเลยนะคะ การเป็นผู้นำทางวิชาการจะต้องมีลักษณะอย่างไร และควรจะปฏิบัติตนอย่างไรในสังคม
การเป็นผู้นำทางวิชาการจะต้องมีลักษณะอย่างไรและปฏิบัติตนอย่างไรต่อสังคมนะคะสำหรับการเป็นผู้นำทางวิชาการนะคะ เริ่มต้นเลยคุณครูคิดว่าต้องมีความเชี่ยวชาญทางวิชาการนะคะ ส่วนการที่ควรจะปฏิบัติตนอย่างไรต่อสังคมนั้น ก็ต้องนำวิชาการที่ตัวเองรู้นั้นนะคะ มาสอนถ่ายทอด ปรับใช้ส่งต่อให้คนที่เราสอนคนที่เราสื่อสารออกไปนั้น ไม่เป็นภาระของสังคมนะคะ อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข สามารถเป็นผู้ปรับตัวได้ยอมรับความคิดความคิดเห็นของผู้อื่นได้นะ นะคะ มีจิตสำนึกสาธารณะ คุณครูคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สังคมต้องการค่ะ คือการที่เรา เห็นความคิดเห็นของคนอื่น ยอมรับความคิดเห็น รับฟังนะคะ รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง นำมาปรับและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ และที่สำคัญการเป็นผู้นำทางวิชาการนั้น ต้องสามารถนำวิชาการมาใช้ในชีวิตได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่จำแล้วไปสอบอย่างเดียว
ค่ะมาในหัวข้อที่สามนะคะครูมีวิธีพัฒนาตัวเองให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ทางวิชาการอย่างไรคะ
การพัฒนาตัวเองนะคะ อย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่า คุณครูคิดว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะ เรียนรู้ได้จากสิ่งรอบตัวนะคะ แล้วก็เรียนรู้ ถ้าเรามีเวลานะคะ เราอยากจะเรียนรู้ในสิ่งที่เราสนใจเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นในตอนนี้นะคะ คุณครูพัฒนาตัวเองโดยการที่เรียนเพิ่มนะคะ เรียนเพิ่มเติมตอนนี้คุณครูกำลังเรียนปริญญาใบที่สามของชีวิตตัวเองนะคะคุณครูจบปริญญาตรีหนึ่งใบนะคะ ปริญญาโทหนึ่งใบ แล้วก็กำลังเรียนอีกหนึ่งใบ นะคะ ซึ่งครูคิดว่าถามว่าเหนื่อยไหม หนักไหม เหนื่อยมากและหนักมาก เพราะว่าเรียนด้วยทำงานไปด้วย แต่ในความหนักและความเหนื่อยนั้นรู้สึกว่ามันก็มีความสุขนะคะ ที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะเรียน ตอน ตอนอยู่ม หก เคยคิดไหมว่าอยากจะเรียนคณะนั้นคณะนี้ แต่เลือกเรียนได้คณะเดียว นะคะ พอวันหนึ่งที่มีโอกาสหาเงินได้เองแล้วอะอยากเรียนอะไรที่เคยเป็นความฝันตอนนั้นน่ะ ตอนนี้คุณครูเรียน นะคะ คุณครูรู้สึกว่าเราคอมพีทในการเป็นการพัฒนาตัวเองหรือบุคคลแห่งการเรียนรู้ เพราะเราได้เรียนในสิ่งที่เราอยากจะเรียน เรา เรามีจังหวะและโอกาส ถึงแม้มันจะหนักและมันจะเหนื่อย แต่เรารู้สึกว่าเราได้เติม เติม เติมความฝันของเราว่า เราเคยอยากเรียนนะตอนม หก ที่เราจบไปอ่ะ เรามีคณะหนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนั้นลงมาสี่คณะ ทำไมเราเลือกได้คณะเดียว เป็นความคิดเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้มี มีโอกาสแล้ว ตัวเองก็เลยเลือกที่จะเรียนต่อนะคะ ทั้งที่หลายคนก็ห้ามว่าไม่หนักหรอ ไม่เหนื่อยหรอ ก็เหนื่อย เหนื่อยมากและหนักมากนะคะ แต่ก็สนุกมาก เป็นคนบ้าค่ะ เป็นคนบ้า นี่คือการพัฒนาในแบบของคุณครูค่ะ คือคุณครูก็จะเรียนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะ คนเราเรียนได้จากทุกสิ่งทุกอย่างแหละ รอบๆตัวนะคะ พัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา
ค่ะมาในหัวข้อที่สี่นะคะครูมีแนวทางในการปรับตัวให้ทันโลกซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอย่างไรคะ
การปรับตัวนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ มีวิกฤตที่เกี่ยวกับโโรคระบาดนะคะที่ยิ่งใหญ่สำคัญของโลกที่พวกเราได้ทราบกันโควิด สิบเก้า นะคะโรงเรียนได้โรงเรียนเนี่ยปรับตัวโดยการที่เราให้นักเรียนมาเรียนแบ่งนะคะแบ่งครึ่งกันมาเรียนแล้วก็ในขณะที่ส่วนหนึ่งเรียน onsite ที่โรงเรียนนะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะเรียนออนไลน์ที่บ้านถามว่าเรียนออนไลน์นั้นทำอย่างไรนะคะคุณครูเนี่ยต้องปรับตัวโดยการที่เราอ่ะต้องไปอบรมนักเรียนคะอบรมอย่างเดียวไม่พอเราทำไม่เป็นแค่จบแค่การอบรมเราต้องเรียนรู้โดยการอาจจะดู YouTube ดูอะไรก็ตามเพื่อเรียนรู้การใช้โปรแกรมต่างๆซึ่งเราก็ไม่เคยใช้นะนะคะเราก็เรียนรู้ว่าทำยังไงดีนักเรียนของเราถึงจะได้รับการเรียนรู้อย่างเต็มที่คนที่อยู่บ้านอ่ะคนที่อยู่ออนไลน์อ่ะเขาจะเรียนกับเราได้อย่างไรนะคะคุณครูก็มีการจัดทำเว็บไซต์นะคะทำเพจขึ้นมามีการอัดวิดีโอการสอนนะคะซึ่งสามารถทำให้คนที่อยู่บ้านก็ได้เรียนเนื้อหาเดียวกันกับคนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนนะคะนั่นคือการปรับตัวในการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะคะอีกส่วนหนึ่งของการปรับตัวนอกจากการเรียนออนไลน์ onsite แล้วด้วยความที่เราเป็นวิชาสังคมเราต้องอัปเดตความเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนทันสมัยนะคะคุณครูสอนม หก เป็นหลักนะคะสอนมปลายสอนม สี่ แล้วก็สอนม หก จะสอนม หก เยอะหน่อยเรื่องที่เด็กม หก คุยกัน นะคะคุณครูก็มักจะไปรู้กับเขานะคะเพราะคุณครูก็จะชอบอัปเดตเทรนด์อะไรใหม่ๆนะคะชอบเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอันเลยในในโลกเนี้ยนะคะก็จะแบบว่าเราสามารถคุยกับนักเรียนรู้เรื่องนักเรียนคุยเรื่องเกมครูก็คุยรู้เรื่องเพราะว่าคุณครูก็มีแบบอ่ามีมีเด็กที่ดูแลคือลูกครูนั่นเองนะคะถ้าพูดถึงเด็กที่ดูแลอาจจะดูเป็นทางลบนะคะคุณครูมีลูกนะคะซึ่ง ลูกครูก็ จะชอบดูอะไรที่ เกินวัยก็คือชอบดูอะไรที่วัยรุ่นเขาดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูคุณครูก็จะเรียนรู้ไปด้วยเพราะฉะนั้นนักเรียนที่เข้ามาในห้องพูดเรื่องอะไรเราก็จะเข้าใจเราก็จะเข้าใจไปกับเขาในเมื่อเราเข้าใจเขาแล้วอ่ะเราจะรู้ว่าปัญหาของเรื่องนี้คืออะไรนะคะแล้วเราก็จะสามารถปรับตัวให้สามารถสอนเขาได้ในความเป็นเขาเลยไม่ต้องตีกรอบว่าเขาต้องเป็นแบบที่เราต้องการซะทีเดียวนะคะเพราะว่าทุกคนทุกคนอ่ะวัยรุ่นในแต่ละช่วงวัยในแต่ละเจเนอเรชันมัน มันต่างกันนะคะสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปเราจะเอาวัยรุ่นยุคเรามาเปรียบกับวัยรุ่นยุคนี้ต้องเหมือนกันไม่ได้เราเราต้องปรับตัวนะคะนั่นคือการปรับทั้งในด้านความคิด ทัศนคติแล้วก็ปรับในการใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนในวิกฤตการณ์โรคระบาดในปัจจุบันด้วยอันนี้พูดหลายแง่นะคะ
ค่ะ ก็มาในหัวข้อที่ห้าเลยนะคะ อยากให้ครูช่วยแนะนำการสร้างแรงบันดาลใจให้เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนต้องทำอย่างไรคะ
การเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะการสร้างแรงบันดาลใจคุณครูคิดว่าแรงบันดาลใจอะไรก็ตามเกิด จากความรักนะคะ ถ้าเรารักในอะไรตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมาย รักในอะไรตั้งเป้าหมายในการเดินไปสู่สิ่งนั้น วางแผนว่าเราจะทำอย่างไรดี เราจะทำยังไงนะถึงจะเดินไปถึงเป้าหมายนั้นได้ หากว่าเป้าหมายนั้นมีคนเข้าแข่งขันกับเราหลายคนนะคะ เราก็ต้องพยายามเรียนรู้อดทน ขยันอดทนพยายาม เพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายของเราให้ได้สู้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกับการสอบเข้าอย่างเงี้ยค่ะ มีผู้เข้าแข่งขันเยอะเหลือเกิน เขาพยายามขนาดไหน ถ้าเราอยากจะชนะ เราก็ต้องพยายามมากกว่า อันนี้เป็นกฎง่ายๆเลยเนาะ ที่เหมือนกับเราวิ่งแข่งกับคนอื่นนะ ถ้าเราพยายามมาก เราขยันมาก เราซ้อมมาก เราก็มีสิทธิ์ มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าคนอื่นนะคะ แรงบันดาลใจของคุณครูนั้นเกิดมาจากความรักแล้วก็เป้าหมาย ความรักในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็เป้าหมาย แล้วก็แบบมีแรงบันดาลใจ เราอาจจะมีบุคคลแห่งแรงบันดาลใจที่เรายึดเป็นตัวอย่าง เราอยากจะเก่งเหมือนคนคนนี้ หรือว่านักเรียนอาจจะชอบดารานักร้องอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งรู้สึกว่าอยากจะเอาเขาไปเป็นไอดอล เป็นแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ ก็ได้ คือแล้วแต่เราเลย ทุกคนมีแบบความชอบ สไตล์ความชอบที่แตกต่างกัน ซึ่งเราก็จะไม่ไปตีกรอบว่าแบบนั้นคือไร้สาระ แบบนี้คือมีสาระนะคะ ซึ่งมันแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าสิ่งนั้นสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้อะหยิบขึ้นมาสิ่งที่เรารักที่เราชอบนะคะ แรงบันดาลใจเนี่ยเป็นตัวผลักสำคัญเลยนะคะ แรงบันดาลใจเป็นตัวผลักสำคัญที่ทำให้เรามุ่งไปสู่เป้าหมายนะคะ คุณครูจะพูดกับนักเรียนเสมอว่าเราอ่ะต้องมีแรงบันดาลใจนะ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยๆท้อๆ เราต้องหาแรงที่จะดันเรา ถ้าคำว่าดันมันน้อยไป ให้ถีบเรา แรงๆ ให้เราตื่น ให้เราดันไปข้างหน้าแบบเต็มสูบเลยนะคะ เพราะว่าพอนักเรียนเริ่มได้ยินคำว่าให้ถีบเราเนี่ย ขอโทษที่อาจจะใช้คำไม่สุภาพ ไม่รู้ว่าสุภาพหรือไม่เนาะ คือพอนักเรียนได้ยินคำนี้นะ นักเรียนรู้สึกว่าเออมันจะแบบตื่นมากขึ้น รู้สึกว่า active มากขึ้น เฮ้ยต้องถีบตัวเองแล้วนะ ต้องถีบตัวเองแล้วหมายความว่าต้อง active ให้มากขึ้นแล้ว เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ เพราะทุกคนน่ะมีเป้าหมายนะคะ อาจจะมีเป้าหมายอยากเข้าคณะอะไร อยากเรียนจบ อยากทำงานอะไรนะคะ อยากเรียนจบทำงานเพื่อให้มีงานที่มั่นคง เพื่อจะได้ดูแลพ่อแม่ต่อไป อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนมีเป้าหมาย เป้าหมายทุกคนต่างกัน แต่ทุกคนสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้นะคะ พื้นฐานไม่เหมือนกันนะ บางคนมีพ่อแม่ครบพร้อมสมบูรณ์เลย บางคนไม่มีใครเลย บางคนมีแต่ย่า มีแต่ยาย บางคนไม่มีใครเลยจริงๆ อยู่มาด้วยตัวของตัวเองคนเดียวหาเลี้ยงตัวเองก็มีนะคะ แม้พื้นฐานตรงนั้นจะไม่เหมือนกัน ถามว่าคนเราอยู่ได้ด้วยอะไรนะคะ อยู่ได้ด้วยความรักหัวใจแล้วก็แรงบันดาลใจที่ถึงคุณไม่มีใครคุณก็ต้องสร้างแรงบันดาลใจนั้นให้กับตัวเอง อย่าเอาความบกพร่องของตัวเองมาอ้างที่จะหยุดเดิน มาอย่าเอาตรงนั้นมาเป็นข้ออ้าง ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
ค่ะในหัวข้อสุดท้ายนะคะ อยากให้ครูฝากข้อคิดสำหรับนักศึกษาที่จะเป็นครูมืออาชีพในอนาคตค่ะ
สำหรับนักศึกษานะคะที่จะเป็นครูมืออาชีพในอนาคตนะคะ สิ่งที่อยากฝากก็คือนักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีต้นทุนในสมองวิชาความรู้นักเรียนเนี่ยนะคะ มีวิชาความรู้มา เราก็เมื่อเรามีวิชาความรู้แม่นแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะพร้อมที่จะถ่ายทอด เราจะเต็มที่จะถ่ายทอดเพราะเรารู้ในสิ่งนั้นจริงๆนะคะ เรารู้ในสิ่งนั้นจริงๆ เราก็จะถ่ายทอดมันออกมาได้ดี แล้วมันจะสร้างศรัทธาให้กับนักเรียนที่นักเรียนสอนนะคะ เมื่อเราสร้างศรัทธาแล้วอ่ะนักเรียนเข้าใจคำว่าศรัทธาไหม เมื่อเราศรัทธากับอะไรแล้วอ่ะเราจะเต็มที่กับสิ่งนั้นนะคะ เราจะสร้างความรักความศรัทธาให้กับนักเรียนต่อไปได้ เราจะเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ต่อไปอีกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากนอกจากเนื้อหาทางวิชาการที่เราจะส่งมอบสื่อสารต่อไปให้นักเรียนของเราแล้วเนี่ย ความเป็นคนนะคะ ทักษะชีวิตนะคะ คือสิ่งที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยสอนบอกต่อสื่อสารต่อไปถึงนักเรียนของนักเรียนไม่ว่าจะสอนชั้นประถมวัยประถมศึกษามัธยมศึกษาก็ตาม แต่ละช่วงวัยมี ลักษณะนะคะ ทักษะชีวิตทักษะสังคมที่แตกต่างกัน เราเป็นครูนะคะ เราต้องบอกสอนในทักษะเหล่านั้นด้วย เพื่อให้นักเรียนของเราเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะคะ นั่นครูคิดว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดแล้วแหละ คนที่มีความสุขนะคะ นั่นคือสิ่งที่เราอยากให้นักเรียนของเราเป็น และอยากจะให้นักศึกษาวิชาชีพครูช่วยส่งต่อและสืบสานเจตนารมณ์ตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้คุณครูสรุปหัวข้อเรื่องการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้และการเป็นผู้นำทางวิชาการด้วยค่ะ
สำหรับการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้นะคะ และการเป็นผู้นำทางวิชาการในความคิดของครูนะคะ ต้องมาคู่กันนะคะ เพราะว่าบุคคลแห่งการเรียนรู้คือการที่รักที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ เมื่อเรารักที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นั่นแสดงว่าเราจะมีต้นทุนในสมองเยอะมากที่จะถ่ายทอดสู่นักเรียน หรือสู่บุคคลอื่นที่อยากจะเรียนรู้กับเรานะคะ นั่นแสดงว่าผู้ที่เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้นั้นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ และบุคคลประเภทนี้แหละที่จะเป็นผู้นำทางวิชาการที่จะนำวิชาการในหัวของตน ในสิ่งที่ตนได้เรียนรู้มานะคะ ทั้งในตำรานอกตำราหรือประสบการณ์ต่างๆ ได้นำจุดนั้นน่ะถ่ายทอดไปสู่บุคคลอื่นนะคะ ซึ่งครูคิดว่าแบบนี้คือการเป็นผู้นำทางวิชาการ คือการสามารถนำสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มา ถ่ายทอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้นะคะ เป็นตัวผลักดัน เป็นตัวที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าอยากจะเป็นแบบนี้ อยากจะเดินตามแนวทางนี้นะคะ ซึ่งครูคิดว่าเรื่องแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งจะทำให้ผลักดันให้คนคนหนึ่งอะค่ะ เดินในทางที่ยากลำบากไปสู่เป้าหมายได้ แรงบันดาลใจ ความรัก ความศรัทธานะคะ ครูคิดว่าคนที่เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้และผู้นำทางวิชาการมีบทบาทตรงนี้เป็นบทบาทที่สำคัญมากนะคะ แล้วคุณครูก็อยากให้นักศึกษาวิชาชีพครูนะคะ ที่มาในวันนี้ทุกคนเลยได้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้และผู้นำทางวิชาการในอนาคตด้วย ฝากอนาคตของเด็กไทยไว้กับนักศึกษาทุกคนด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอขอบคุณคุณครูสิริการดาวงศามาจากโรงเรียนนารีนุกูลที่ให้เกียรติสละเวลาในการถ่ายทอดประสบการณ์การเรียนรู้ในการเป็นผู้นำวิชาการ และบุคคลแห่งการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ